ใช่ปะ เออว่าจะไปตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยตรงเขาหอมอ่ะ ดันมาเกิดเรื่องก่อน
อันนี้เป็นเรื่อง ยังไงอะโดนปรับปังเฉย
ปักปั๊ม
ๆอืม ก็แล้วแฟนเขาว่าไงแฟน
แฟนเขาบอกเขาไม่ได้เอาเขาจะเอาไปทำไม
อืม แต่แม่เลี้ยงก็บอกว่าสงสัยแฟนแล้วก็หายมากี่วันแล้วสั่งหูอะ
ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้
หายก่อนหน้าที่เราจะไปนอนค้างหรือเปล่า
อันนั้นหนูไม่รู้ก็หนูกลับจากมหาสารคามมาถึงบ้านตอนเที่ยงคืนน่ะอาจารย์
อืม
แล้วหนูก็ลงนอนกันเลยเช้ามาหนูก็ตื่นมาล้างจานหุงข้าวทำกับข้าวให้เขากินพอบ่ายเขามาหา วันที่เขาทำไม่เนี่ยค่ะอาจารย์วันที่เขาปลง พระพี่นางอะวันที่9อะค่ะ
อ่า
วันนั้นนะคะว่าหาย ก็หนูมานอนกันตอนเที่ยงคืนวันที่8
อืม
แล้วเช้าวันที่9บ่ายโมงเขาก็บอกว่าหาย
แล้วแฟนเขาว่าไง
ตอนแรกเขายังแบบไม่ปักปำเขาก็หาไม่เจอจนค่ำจนหนูกลับมาบ้านที่จันทร์นี่แล้วแล้วก็โทรตามมา
อ๋อโทรมาว่าแฟน
ว่าค่ะ
สงสัยแฟน อืม แล้วบอกว่าไม่เอาเขาก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อืม
เขาปักใจแล้วเพราะเขาอคติกับแฟนอยู่แล้วเขาไม่ชอบอยู่แล้ว
แล้วลักษณะไม่ถูกชะตากัน
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็เฉยไป เราก็ อย่างพ่อแม่เนี่ยเราไปต่อล้อต่อกรไปถึงจะเป็นแม่เลี้ยงก็เหมือนกัน เพราะว่ามันยังไงเขาไม่เชื่อเมื่อเขาไม่เชื่อก็ การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
หนูก็อยากดึงพ่อหนูอย่างเดียวเองอยู่เนี่ยเขาไม่ไปหนูไม่ว่า
ก็เราทำ อยากจะให้พ่อได้มาศึกษาธรรมะเราก็อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบริษัทกวนอิมพระพุทธจีกง เมื่อวาระพ่อถึงเนี่ยเขาก็คงมา แต่ถ้าวาระไม่ถึงเราก็ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศให้ พ่อแม่ด้วยให้เจ้ากรรมนายเวรของ พ่อแม่ของตัวเรา อันนี้ก็ต้องใช้เวลาแล้วแต่ ครับ
เสียดายนะคะมันใกล้ขนาดนั้นเลยนะคะแค่ตรงนั้นไปตรงนั้นไม่ถึง3 โลดี
ครับ วันนั้นมันก็เป็นส่งเสริมเฉย
ส่งเสริมแต่ก็แบบคือได้รู้ได้ฟังได้เห็นใช่ไหมคะ
ๆครับ ได้รู้ได้เห็นก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าเขายัง ไม่เปิดใจแล้วพอมีเหตุอย่างนี้ก็ยิ่งเข้ายากอย่างมากเราก็ไปเยี่ยมเผื่อ พาอาวุโสไปคุยส่งข่าว ลองดูที่เขาจะว่ายังไงดูเหตุการณ์ก่อน บางครั้งก็ต้องวิเคราะห์เหมือนกันว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ย
ไม่หรอก
เขามีปฏิกิริยาอะไรเขายังโกรธเราอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาหายโกรธแล้วเปลี่ยนเรื่องคุยเราก็ลองคุยดู อันนี้
แต่ก็คือตัวหนูอะยังพอไปได้ตัวแฟน
แล้วก็แฟนก็ไม่ต้องไปเลยเพราะว่าถ้าคู่กรณี
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปมันไม่ได้
ที่เขายัง ไม่ยอมที่จะรับ ยังเข้าหน้ากันไม่ได้ก็ต้องแยกกันไปก่อนอย่าไปพึ่งไปประจันหน้ายันหน้าก็ทำให้เรื่องราวก็ขุ่นขึ้นไปอีก
ก็คงไม่ได้ไม่กล้าพาไปอะค่ะ
บางทีไปนะถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจเราศรัทธานะเขาไปหาเจอเนี่ยเขาก็จะ มา ซาบซึ้งทีหลังว่าเขาเนี่ย ปักปำเรา บางทีไม่แน่เขาจะวางไว้ตรงไหนต่างหูเนี่ย เมื่อเขาเกิดเจอขึ้นมาโดยบังเอิญปุ๊บ แต่เราก็อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาเจอหรือว่าให้เขาเจอกับ ต้นตอที่หาย อันนี้เราไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงต่อล้อต่อเถียงมันคือจริงก็คือจริงถูกก็ถูกผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิด
หนูสู้เถียงอะไรเขาฟัง
ในสำหรับ ตัวเรา
ไม่เถียงไม่ขึ้น
ครับ เถียงไม่ขึ้นครับเพราะว่าแต่เขากล่าวหาแล้วคนไม่ถูกชะตากัน